สวัสดีครับ วันนี้ไลฟ์พิเศษนะครับไลฟ์พิเศษเนาะ มาพูดคุยกันนะครับ ในส่วนของ สองสาม วันที่ผ่านมาเนี่ย เราทุกท่านนะก็คงได้ดูข่าวกัน เกี่ยวกับคดีของ อดีตพนักงาน สอบสวนเนาะ สืบสวนสอบสวนของทาง สถานีตำรวจ ภูธรอำเภอเมืองนครสวรรค์นะครับ ซึ่งตรงนี้ต้องบอกว่ามันมี มุมมองหลายๆมุมมองของแต่ละคนที่มา ดูข่าวแล้วก็วิพากษ์วิจารณ์กันต่างๆเนาะ ผมเองก็เป็นส่วนหนึ่งที่เป็นนักกฎหมาย แล้วก็มี มุมมองดีๆหลายๆอย่างที่อยากจะฝากเป็นข้อคิดให้กับทุกท่านนะ ถามว่าคดีหนึ่งคดีที่เกิดขึ้น ถือว่าเป็นคดีสะเทือนขวัญของของพวกเราเนาะ ในสิ่งเหล่านี้ถามว่าสังคมเราเนี่ย ได้เรียนรู้อะไรจากจากคดีเหล่านี้บ้างแล้วก็ เราจะเอาไปใช้แก้ไขปัญหาต่างๆในภาพรวมยังไงนะครับวันนี้เดี๋ยวจะมาแบ่งปันเนาะมุมมอง จาก ทนายจากนักกฎหมายคนหนึ่งท่านใดมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับฝากคอมเมนต์มาได้เลยนะครับในโพสต์นี้นะขออนุญาตฝากแชร์ให้ผมนิดนึงนะ ในคดีดังกล่าวเนี่ยต้องบอกว่าผมเองผมก็ ไม่อยากจะ เข้าไปแตะ ในส่วนของรายละเอียดของข้อเท็จจริงแล้วก็ในส่วนของ ดุลพินิจในการทำคดีนะ ไม่ว่า พนักงานสอบสวนจะทำยังไงในส่วนของทนายความที่เข้าไปดูแลเรื่องจะทำยังไงอันนั้นเป็นความเห็นส่วนตัวเนาะ ซึ่งผมเองคงจะไม่ได้ก้าวล่วงถึงตรงนั้น แต่ดูจากภาพข่าวโดยรวมตั้งแต่เราดูข่าวมาตั้งแต่ตอนที่มา ทำข่าว วันที่จับกุม ผู้กำกับโจ้ได้เนี่ย ซึ่งวันนั้นเนี่ยถามว่าโดยหลักตามหลักปวิอาญาเราเนี่ยประมวลกฎหมายเราเนี่ย โดยหลักเราไม่จำเป็นต้อง เอาผู้ต้องหา มาแถลงข่าวนะครับ นะไม่จำเป็นต้องเอามาแถลงข่าวก็ได้เนาะ ไม่จำเป็นนะสำนักงานตำรวจแห่งชาติไม่จำเป็นต้องมาแถลงก็ได้แต่เนื่องจากมันเป็นคดีที่อยู่ ในความสนใจของประชาชนเนาะและก็ของสื่อต่างๆสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็เอา ตัวผู้กำกับมาแถลงข่าว การให้ข้อมูลต่างๆในส่วนของ ผู้กำกับเองอดีตผู้กำกับเนาะ ถามมาก็มีหลายๆเรื่องที่วันนั้นก็ ท่านก็ได้รับข้อเท็จจริง ไปในระดับหนึ่งแล้ว เรื่องการใช้ถุงคลุม คลุมหัว จะเรียกว่าผู้ต้องหาไหม ยังไม่มั่นใจว่าเป็นผู้ต้องหาไหมเพราะว่าเท่าที่ดูข้อเท็จจริงแล้วเหมือนยังไม่ได้ทำบันทึกการจับกุมนะยังไม่ได้แจ้งข้อกล่าวหา พอยังไม่ได้ทำบันทึกการจับกุมไม่ได้แจ้งข้อกล่าวหาในส่วนของผู้ตายเนี่ยที่ตายไปอ่ะก็ยังไม่ถือว่าเป็นผู้ต้องหาอีก นะมันซับซ้อนนะในมุมของกฎหมายเนาะบางคนบอกว่าไปคุมหัวผู้ต้องหาถามว่าตราบใดที่คุณยังไม่ได้แจ้งข้อกล่าวหายังไม่ได้ทำบันทึกการจับกุมต่างๆก็ยังไม่ถือว่าเป็นผู้ต้องหา ที่ประเด็นมันก็ยังมีประเด็น ข้อเท็จจริงที่ที่ก็ต้องไปว่ากันอยู่นะว่าสรุปแล้วตอนคุมเนี่ยคุมเพื่อ เค้นเพื่อสอบหาแหล่ง ที่มาเพื่อขยายผลในทางคดีหรือเปล่า หรือคุมเพื่อจะ เรียกรับ เงินสองล้านบาทอันนั้นก็ยังเป็นข้อโต้แย้งกันอยู่เนาะ ซึ่งก็ต้อง เรียกว่าอะไรต้องให้โอกาส ต้องให้โอกาสเนาะส่วนผู้ต้องหาเองถามว่าฝ่ายผู้ต้องหาเองโดยหลักของกฎหมายต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะโดยหลักของผู้ต้องหา ตามกฎหมายต้องผู้ต้องหานี่เขาจะให้การหรือไม่ให้การก็ได้นะ จะไม่ให้การหรือไม่ให้การก็ได้ ถ้าพนักงานสอบสวนแจ้งข้อกล่าวหาเนี่ยเขาบอกเขาไม่ขอให้การไปขอให้การชั้นศาลก็ได้ ไปขอให้การชั้นศาลก็ได้ อันนั้นเป็นจุดหนึ่งที่ พวกเราต้องรู้สิ่งเหล่านี้ก่อนเนาะ ไม่ใช่ว่า ผู้กำกับเองหรือว่าชุดที่เป็นผู้ต้องหาร่วมกันเนี่ยห้าหกท่านเนี่ย จะต้องตอบเสมอไปไม่จำเป็นนะครับไม่จำเป็นสิทธิ์ตามกฎหมายก็คือ จะให้การหรือไม่ให้การก็ได้ นะครับและสำคัญคือท่านเองท่านจะบอกขอพบ ทนายความหรือบุคคลไว้ใจก็ได้ก่อนที่จะมาให้การ อันนั้นคือสิทธิ์ที่มีอยู่แล้วนะครับ แต่เนื่องจากที่ด้วยความที่ว่ามันเป็นคดีที่สะเทือนขวัญอยู่ในความสนใจของสื่อ การออกมาทำข่าวมาให้ข้อมูลต่างๆเนี่ย อาจจะโดยผู้บังคับบัญชาอาจจะ ต้องการอยากให้มาชี้แจงมาให้ข้อมูลในบางสิ่งบางอย่างเพื่อที่จะ ไขข้อข้องใจสื่อไปในระดับหนึ่ง ส่วนที่ว่าตอนที่ให้การให้ข้อมูลให้ข้อเท็จจริง อาจจะบางท่านเนี่ยรู้สึกว่ามันขัดกับความรู้สึกบ้างอะไรบ้างก็แล้วแต่อันนั้นก็เป็นเรื่องของส่วนบุคคลไปเนาะ ทีนี้ว่าพอข่าวให้มาในส่วนหนึ่งที่อยากจะฝากพวกเราก็คือว่า ให้เราพยายามดูส่วนของข้อเท็จจริงมากๆเนาะดูข้อเท็จจริงมากๆอย่าพยายามเน้นในเรื่องของความคิดเห็นนะ คดีแต่ละเรื่องที่เกิดขึ้นมาเนี่ย หลายๆเรื่องเนี่ยพวกเราบางทีไปใส่ความคิดเห็นเข้าไป ใส่ความคิดเห็นเข้าไปพอใส่เข้าไปเสร็จบางครั้งเนี่ย มันก็คิดได้หลายมุมเนาะ คดีนี้ต้องบอกว่าเป็นคดีสะเทือนขวัญ คดีสะเทือนขวัญ แต่พอมันเกิดคดีนี้ถามว่า มันก็มีคดีอาญาอื่นๆทั่วๆไปเนาะ ไม่ใช่เฉพาะคดีนี้ถามว่า บางคดีนะต้องพูดอย่างนั้นก่อนว่าบางคดีถ้าไม่ใช้วิธีเค้นพยานหลักฐานจากผู้ต้องหาเนี่ยผู้ต้องหาเขาจะตอบไหม เขาจะบอกความจริงไหม การไปถามซื่อๆถามแบบตรงไปตรงมา มันก็มีหลายๆคดีก็ไม่ได้รับคำตอบ ไม่ได้รับคำตอบ มันถึงต้องมีมาตรการถึงมีวิธีการในการที่เค้น เอาความจริงจากผู้ต้องหาหรือผู้ที่ถูกควบคุมตัวมานะครับอันนั้นก็เป็นมาตรการหนึ่ง ถามว่าจำเป็นไหมในบางคดีผมก็ยังมองว่าก็ยังจำเป็นอยู่จำเป็นต้องใช้แหละ จำเป็นต้องใช้ นะครับ จำเป็นต้องใช้ แต่ขณะเดียวกันต้องบอกว่าการเค้นสอบเนี่ยสอบก็สอบเพื่อที่จะขยายผล เพื่อที่จะขยายผลว่ามีใครร่วมกระทำความผิดบ้าง มีการกระทำความผิดส่วนอื่นๆยังไงบ้าง นะแต่ไปเค้นสอบแล้วไปเรียกรับผลประโยชน์อันนั้นก็ไม่โอเคก็ไม่ถูก <laughs> ต้องบอกว่าไม่ถูกนะต้องแยกแยะก่อนนะต้องแยกแยะก่อน การไปเรียกเรียกรับและตอนหลังมาสังเกตว่าช่วงหลังๆเนี่ยข่าวมันก็จะมีออกมาเต็มเลย คนนั้นคนนี้ก็ถูกเค้นถูกสอบจากหน่วยชุดดังกล่าวเนี่ยเห็นไหมฮะว่ามีการ สำนักข่าวต่างๆก็พยายามจะไปตีข่าวทำข่าวเพิ่มขึ้นมา ว่าชุดจับกุมชุดนี้ได้มีการไป ทำพฤติกรรมอะไรยังไงบ้าง ห้องดังกล่าว ห้องเชือดที่เขาพูดว่าห้องเชือดห้องเชือดเนี่ยทำอะไรมาบ้าง ข่าวเหล่านี้ก็จะผุดขึ้นมาตลอดเวลาเลยช่วงนี้ สังเกตว่าจะผุดขึ้นมาตลอดเวลา แต่นะฮะเดียวกันผมก็อยากให้พวกเราแยกแยะเนาะ อย่าไปใส่ความรู้สึกอย่าไปใส่ความคิดเราใส่เข้าไปมาก แตกไปมากกว่าข้อเท็จจริงที่ได้รับเนาะ คือส่วนคนที่กระทำความผิดจริงการสอบการเค้นสอบ โดยวิธีที่เพื่อที่อยากให้ได้ข้อเท็จจริงแล้วก็นำไปซึ่งการปราบปราม คดีอาญาต่างๆเนี่ยมันเป็นสิ่งที่บางครั้งบางกรณีก็จำเป็นต้องบอกว่าจำเป็นเนาะแต่ที่นี้ว่าถ้าเค้นสอบแล้วไปเรียกรับ แล้วยังยังดำเนินคดีต่อ หรือยังปล่อยให้มีการกระทำผิดต่ออันนั้นก็ไม่โอเค ทีนี้ว่าจากคดีดังกล่าวคดีดังดังกล่าวเนี่ยถามว่า ทำให้เราได้เรียนรู้อะไรบ้างจากคดีนี้ เห็นไหมว่าการสอบของ สถานีตำรวจพื้นที่หนึ่งเนี่ยมีการสอบลักษณะนี้ มีการเรียกรับผลประโยชน์อย่างนี้ สิ่งที่ผมอยากจะฝากก็คือว่าแล้วพื้นที่อื่นๆมีไหม พื้นที่อื่นๆมีไหมสน.อื่นๆมีไหม ตรงนี้ก็ต้องฝากให้ช่วยดูแลช่วยตรวจสอบด้วยเนาะ หลายๆพื้นที่ มีไหมมีการทำแบบนี้ไหมซึ่งถ้ามันทำลักษณะเดียวกันเนี่ยเค้นสอบแล้วก็เรียกรับผลประโยชน์อย่างเงี้ยมันไม่ควรจะมีนะมันไม่ควรจะมี เนาะก็ฝากตรงนั้นสองก็คือว่าการสอบ ของพนักงานสอบสวนเนี่ย ของพนักงานสอบสวนเนี่ย เวลาสอบผู้ต้องหาเนี่ยสิทธิ์ตามปวิอาญากับตามกฎหมายรัฐธรรมนูญเนี่ย บอกว่าให้ผู้ต้องหามีสิทธิ์ที่จะ ขอพบทนายความ และบุคคลที่ตนไว้ใจ นั่นคือเป็นสิทธิ์ข้อหนึ่งที่ผู้ต้องหา มี นั่นหมายความว่าเวลาเขาถูกจับมาเขาขอพบทนายความก่อน ขอพบบุคคลที่ตัวเองไว้ใจก่อนก่อนที่จะทำการ ให้ปากคำก็ได้ ก็ได้ หลักกฎหมายเขียนไว้อย่างชัดเจนเขียนไว้ประหนึ่งว่าคุ้มครองสิทธิผู้ต้องหาไว้อย่างชัดเจน แต่ในทางปฏิบัติถามว่าทำได้ไหม ทำได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ไหม คุ้มครองสิทธิผู้ต้องหาได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ไหม ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ไหม ในยามวิกาล ในยามดึกดึกดื่นดื่นที่ไปจับผู้ต้องหามาเนี่ย มันจะมีทนายความที่จะมาให้ ให้คำปรึกษาตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไหม หรือญาติพี่น้องที่เขาจะต้องมาร่วมนั่งฟังการสอบเพื่อให้เกิดความเป็นธรรมกับผู้ต้องหา หลักกฎหมายข้อนี้มันสามารถที่จะใช้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหม ผมก็ยังมองในทางปฏิบัติก็ยังไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันก็ยังเกิดช่องว่างในการปฏิบัติงานเกิดช่องว่างในการทำงานอยู่ แล้วถามว่าสิทธิ์ ของผู้ต้องหาล่ะได้รับความคุ้มครองขนาดไหน อันนี้ส่วนหนึ่งเนาะ สิ่งที่เราเห็นมาตลอดก็คือว่าการจับ ใกล้เวลาเลิกงานจับยามวิกาลเหล่านี้บางทีเนี่ย โอกาสที่จะมีทนายความหรือบุคคลที่ผู้ต้องหาไว้ใจร่วมฟังการสอบเนี่ยมันน้อยมันน้อยนะครับ นะถามว่าแล้วเขาจะได้รับความเป็นธรรมขนาดนี้ก็ฝากเป็นข้อคิดเนาะสำหรับผู้ที่ มีอำนาจมี หน้าที่ในเรื่องของการแก้ไขในกฎหมายสิ่งเหล่านี้ฝากท่านดูแล ประเด็นต่อมาคือถามว่าในเรื่องของการเค้นสอบต่างๆเนี่ย มันก็เรื่องการปฏิบัติเนาะ ไม่ให้ซ้อมไม่ให้ถูกข่มขู่ เวลาท่านสอบมาพยานหลักฐานต่างๆทุกสำนวนแหละมีติ่งท้ายหมดเลยตอนสอบ ว่า ผู้ต้องหาหรือพยานหลักฐานยินดีให้ข้อมูล นะครับระหว่างสอบไม่ได้ถูกบังคับไม่ได้ถูกขู่เข็นไม่ได้ถูกข่มขู่ มันเขียนมาเป็นแพทเทิร์นอยู่แล้วนะครับถามในทางปฏิบัติล่ะ เขา ได้รับการดูแลยังไง ระหว่างที่สอบสวนอันนี้เป็นสิ่งที่ อยากจะฝากดูแลเหมือนกันเนาะในส่วนตรงนั้น ทีนี้ถ้าคนผิดจริงถ้าคนที่กระทำความผิดซ้ำแล้วซ้ำอีก จนเขาไม่เกรงกลัว หรือบางคน ก็มีอิทธิพลผู้มีอิทธิพลอย่างเงี้ยเขาก็ไม่เกรงกลัวพนักงานสอบสวนพนักงานตำรวจ ก็มีก็มีต้องบอกว่าอย่างนั้นก็มี ใช่ว่ามาตรการวิธีการ ทำยังไงถึงจะเค้นให้ได้ข้อมูลข้อเท็จจริง ที่มันเป็นข้อเท็จจริงจริงๆเนี่ยอันนั้นก็เป็นสิ่งที่ถามว่าตรงนี้ก็ต้องเห็นใจพนักงานสอบสวนเขาเหมือนกัน แล้วอย่างนี้จะทำยังไงอันนี้ช่องนี้นะจุดนั้นก็ฝากติ่งไว้เป็นข้อข้อคิดเหมือนกันเนาะ ต่อมาก็คือในเรื่องของที่เห็นอย่างหนึ่งคือเรื่องกรณีเรื่องการโปรโมทขึ้นตำแหน่งต่างๆ ในข่าวก็เห็นว่ามีส่วนหนึ่งที่ มีการให้ข่าว ไปพาดพิงในเรื่องของการขึ้นตำแหน่งการโปรโมทตำแหน่งต่างๆการโปรโมทตำแหน่งต่างๆเนี่ยก่อนขึ้นตำแหน่งเนี่ย นอกจากจะมีคุณสมบัติครบถ้วนนะครับมีความรู้มีความสามารถ สิ่งหนึ่งที่ หลายๆคนพยายาม จะสื่อถึงก็คือมันต้องมีในเรื่องของ กำลังทุนทรัพย์ เรื่องเงิน ในการโปรโมทขึ้นตำแหน่งต่างๆไม่เฉพาะในส่วนของ หน่วยงานต่างๆนะทุกหน่วยงานผมมองว่าตอนนี้มันเริ่มจะมีคล้ายๆกัน จะมีคล้ายๆกัน ถามว่าจริงเท็จยังไงลองฝากตรวจสอบดูเนาะว่าตรงนี้ เรา จะทำกันยังไงจะแก้กันยังไง ระบบเหล่านี้มันคงไม่ใช่เพราะผมหรือใครจะไปแก้ไขได้ต้องฝากไปที่คนที่มี มีอำนาจมีหน้าที่เนาะในการดูแลในสิ่งเหล่านี้ว่าท่านจะปรับยังไงเพื่อให้เกิดความเป็นธรรมกับทุกคนเนาะ การขึ้นตำแหน่งให้มีสิทธิเท่าเทียมกันพร้อมๆกัน หรือให้มีสิทธิ์ ขึ้นตำแหน่งได้เท่าเทียมกันเป็นธรรมกับทุกคนเนาะ ส่วนหนึ่งบางคนก็บอกว่าพอ ตำแหน่งไหนหรือองค์กรไหนพอได้มีการวิ่งเต้นหรือว่ามีการใช้เงินใช้อะไรกันขึ้นไปเนี่ยบางที มันก็เป็นเรื่องที่ เขาก็อาจจะไปหาช่องทางที่จะเอาเงินคืน เอา รายได้คืน ถามว่าโดยลำพังเงินเดือน เงินเดือนเนี่ยกับเงินประจำตำแหน่งหรือเงินต่างๆที่ได้รับเนี่ยมันเพียงพอไหมผมก็มองมันมันมันก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นไม่ได้เยอะขนาดนั้น ถ้าถามว่าหลายๆอาชีพ ส่วนของข้าราชการเองส่วนของพนักงานวิสาหกิจเอง ถ้าเงินเดือนและเงินประจำตำแหน่งเนี่ยสูงสุดผมมองว่าน่าจะไม่เกินประมาณหลักสามแสน เงินเดือนทั้งเงินประจำตำแหน่งเนาะ ถามแล้ว แล้วถ้าเราต้องการอยากมีรายได้มากกว่านั้นเนี่ยมันคือต้องทำอะไร แล้วท่านจะเอาเงินมาจากไหนรายได้มาจากไหน เก็ตไหมครับ การที่ยอมจ่ายเพื่อขึ้นตำแหน่งการที่ ยอมไปทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง เพื่อให้ได้อะไรบางสิ่งบางอย่างมาจะชอบหรือไม่ชอบตรงนี้ผมไม่มั่นใจ ไอ้ตรงนี้ถามว่าเราจะแก้กันยังไง เนาะ มันคือเป็นปัญหาภาพรวมที่จะต้องดูกัน นะครับอีกจุดหนึ่งในคดีนี้ทำให้เห็นเรื่องอะไรดูไหมฮะอีกอย่างหนึ่งทำให้เห็นเรื่องซุปเปอร์คาร์ ซุปเปอร์คาร์ที่มีการ ถูกจับและถูกยึดนำไปขายที่ศุลกากร ถามว่าเป็นไปได้ยังไงที่มีรถซุปเปอร์คาร์ถูกนำยึดแล้วก็ไปขาย สามร้อยกว่าคัน สามร้อยกว่าคัน ต่อให้บอกว่าถูกยึดและถูกนำมาขายรายได้ส่วนหนึ่งเข้ารัฐแต่ก็มีรายได้ส่วนหนึ่งให้กับผู้นำจับผู้ชี้เบาะแส มันก็เป็นส่วนหนึ่งถามว่าทำไมถึงมีการทำอย่างนั้น ทำไมถึงคน ใช้ช่องทางนี้ในการนำรถเข้ามา ผมมองว่าตรงนี้มันอาจจะเป็นจุดที่เราจะต้องมามองกันภาพรวมหรือยังว่าการเสียภาษีของเราเนี่ยรถนำเข้าเนี่ย มันเสียมากแพงจนเกินไปหรือเปล่า การเสียภาษีแพงจนเกินไปหรือเปล่า เพราะสุดท้ายบางทีท่านอาจจะบอกว่าอาการเก็บภาษีแพงก็ภาษีก็เข้ารัฐไงใช่เข้ารัฐแต่อย่าลืมว่าภาษีต่างๆที่ ท่านเรียกเก็บไปเนี่ยบางทีคือภาระทั้งหมดมันผลักไปอยู่กับผู้บริโภคไง ประชาชนทั้งหมดเลยเป็นคนแบกรับภาระอยู่ เก็บภาษีเขาแพงเขาก็มา เก็บต่อกับผู้บริโภคคนที่ไปซื้อซื้อรถ ตรงนี้ก็ต้องฝากเป็นข้อคิดเหมือนกันนะว่า ภาษีเรื่องรถนี่เป็นเรื่องที่สูงมาก นะพอสูงมากก็อาจจะเป็นอีกช่องทางนึงสำหรับรถหรูรถที่มีราคาแพงหรือแม้กระทั่งรถธรรมดา ก็ภาษีแพงเพราะภาษีแพงถามว่ามันก็ไป ผู้บริโภคชาวบ้านก็แบกรับภาษีที่มันสูงเกินไป ตรงนี้ก็จะฝากเป็นเป็นข้อคิดนะว่าตรงนี้ต้องมีการพิจารณาทบทวนยังไงไหม หรือประเทศไทยเราเนี่ยถามว่ากำลังในเรื่องของการผลิตรถยนต์เนี่ย มันมีเพียงพอที่จะผลิตรถยนต์เป็นยี่ห้อของคนไทยได้หรือยัง ความรู้ความสามารถ วิศวกร คนเก่งๆเนี่ยผมเชื่อว่ามีเยอะมากในไทยเรา มันถึงเวลาที่จะให้มีการผลิตรถยนต์ที่เป็นยี่ห้อของคนไทยหรือยัง รถยนต์คนไทยรถซุปเปอร์คาร์ของคนไทย รายการผลิตการอนุญาตให้ก่อสร้างการอนุญาตให้ผลิต มันควรจะมีได้หรือยังของคนไทยเรา เพื่อที่จะให้คนไทยได้มีโอกาสใช้ของดีๆใช้สินค้าดีๆในราคาถูก ในราคาของคนไทยเรา อันนี้เป็นสิ่งที่จำเป็นนะผมมองว่าจำเป็น หนึ่งเคสหนึ่งเรื่องที่เกิดขึ้น เรา เข้าใจในความรู้สึกของคนสูญเสีย เข้าใจในความรู้สึกของคนสูญเสีย ในขณะเดียวกันของคนกระทำความผิดเอง ก็ได้รับความเสียหายไม่ใช่น้อย ทั้งหน้าที่การงานทั้งชื่อเสียงเกียรติยศทุกอย่างนะครับ ตรงนี้ผมไม่อยากให้มัน มองผ่านไปแค่เป็นเรื่องคดีความแต่อยากให้เอาสิ่งเหล่านี้ที่เกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ย มาคิดมาทบทวน ในแง่มุมต่างๆที่เกิดขึ้นทั้งหมดที่ผมพูดไป ว่าสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราจะต้องมาดูในภาพรวมไหม เหตุหนึ่งเหตุที่เกิดขึ้นมันไม่ใช่เกิดขึ้นมาง่ายๆไม่ได้เกิดขึ้นมาง่ายๆรายได้ลดที่เกิดขึ้น ทรัพย์สินที่สะสมมาขนาดนั้น หลักร้อยล้านถามว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง ด้วยตัวของท่านเองคนเดียวเนี่ยก็คงไม่สามารถจะทำได้ที่ว่า องค์กรบุคคลที่เกี่ยวข้องในกระบวนการทั้งหมด ถ้าไม่ได้รับการสนับสนุนไม่ได้รับการช่วยเหลือก็คงไม่มีรายได้เกิดขึ้นมาขนาดนี้ ในทุกหน่วยงาน เป็นเรื่องของการกระทำของตัวบุคคลเนาะต้องบอกอย่างนั้นก่อนเราอย่าไปตีตาว่าหน่วยงานเขาไม่โอเคไม่ดีอันนี้เป็นเรื่องของบุคคล เป็นเรื่องของบุคคล บุคคล อยู่ตรงไหน มันก็คือเรื่องของบุคคลไม่เกี่ยวกับองค์กรไม่เกี่ยวกับหน่วยงานนะครับต้องแยกแยะอย่างนี้ก่อนว่าไม่ใช่ว่าตำรวจจะไม่ดีทุกคน ทุกคนก็ยัง เป็นคนดีสามารถดูแลรักษาผลประโยชน์รักษาสันติราษฎร์ให้กับประชาชนได้เหมือนเดิมนะครับเราอย่าไป มองว่าตำรวจทุกคนเป็นเหมือนกันไม่ใช่นะครับ แล้วก็ทุกๆอาชีพผมก็เชื่อว่ามันก็จะมี คน ที่ไม่แดเอ่อไม่ดีปนกันไปบ้างไม่ดีปนกันไปบ้างเป็นเรื่องของส่วนส่วนบุคคลเนาะ ไม่ใช่เรื่องหน้าที่ไม่ใช่เรื่อง อาชีพไม่ใช่เรื่ององค์กร นะครับไม่ใช่เรื่ององค์กรหลักของอาชีพหลักเรื่องขององค์กรทุกองค์กรเนี่ยมันดีหมด มีระเบียบปฏิบัติไว้ชัดเจนว่าให้ปฏิบัติยังไงไม่ปฏิบัติยังไง นะครับตรงนั้นเป็นสิ่งสำคัญ ส่วนที่จะมีหลุดรอดไปบ้างก็คนส่วนน้อยนะครับก็คนส่วนน้อยของแต่ละอาชีพ สิ่งที่มันเกิดขึ้นมันมันไม่ใช่แค่เรื่องของคดีความแต่มันเรื่อง พอเป็นคดีสะเทือนขวัญมันกระทบกับภาพลักษณ์ของ ของ ประเทศไปด้วยเนาะ สื่อต่างประเทศอย่างญี่ปุ่นก็มีการตีข่าวในการทำคดีดังกล่าว ความน่าเชื่อถือเรื่องความปลอดภัยพวกนี้สำคัญหมดนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเที่ยวในเมืองไทยเราก็เป็นสิ่งสำคัญ ว่าเราจะ ให้ความปลอดภัย ให้ความดูแล นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวในเมืองไทยเราได้ไหมอันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญเนาะ การที่ เราช่วยกันดูแลช่วยกัน คนละไม้คนละมือเนาะอย่ามองว่าเป็นเรื่องที่มันไกลตัวนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างถ้าเราเห็นนะว่าอะไรมันไม่ถูกไม่ควรอะไรที่ มันไม่ถูกต้องก็ต้องช่วยกัน ช่วยกันคนละไม้ละมือนะครับอย่าปล่อยให้มันมองผ่านอย่าให้เรื่องมันผ่านไป นะ แต่ข้อหนึ่งที่ฝากคือพยายาม ให้ในส่วนที่เป็นข้อเท็จจริงเนาะ ให้ในส่วนที่เป็นข้อเท็จจริงถ้ารู้เรื่องอะไรข้อเท็จจริงไหนก็พยายาม สนับสนุนเรื่องข้อเท็จจริงกันแต่อย่าไปใส่เรื่องข้อคิดเห็นความคิดเห็น เยอะจนเกินไป นะครับบางครั้งถ้าใส่ความคิดเห็นเยอะจนเกินไปบางครั้งเนี่ย มันเหมือนกับว่า ความคิดเห็นเนี่ย มันจะใช้ได้กรณีที่เป็นผู้เชี่ยวชาญนะฮะในคดีความเนี่ย ความคิดเห็นแต่ละคนเอาไปใช้ไม่ได้นะเว้นแต่เป็นผู้เชี่ยวชาญ ด้านนั้นๆถึงจะรับฟังได้ในคดีนะครับ อยากจะให้ก็คือในส่วนของข้อเท็จจริงที่มีเกี่ยวกับคดีนั้นๆนั่นคือสิ่งสำคัญเนาะ เรื่องอะไรเกิดขึ้นยังไงสำคัญแต่ถ้าเราไปใส่ข้อคิดเห็นว่าน่าจะอย่างนั้นน่าจะ อันนี้ศาลไม่รับฟังอยู่แล้วนะครับเนาะ การสอบสวนหน้าที่ในการทำงานหลังจากนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นพนักงานสอบสวนชุดสอบสวนเองหรืออัยการที่ท่านจะรับคดีต่อหรือแม้กระทั่งทนายความของฝ่ายผู้เสียหายเนี่ยจะเข้าไปร่วมเป็น โจทก์ร่วมกับอัยการไหม ก็นั่นเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ที่ต้องคอยดูคอยติดตามกันต่อไปว่าสุดท้ายแล้ว คดีนี้ข้อเท็จจริงจะสรุปยังไงนะครับสอบมาแล้วเป็นยังไงนะครับแล้วศาลจะลงโทษตัดสินยังไงก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เราคอยติดตามกันต่อไปเนาะ พี่จ๋าบอกว่า ต้องให้ความเป็นธรรมแก่ทุกฝ่ายถูกต้องครับ ไม่เจอกันหลายวันครับพี่จ๋า <laughs> ไปฉีดชิโนฟาร์มมา ครับผมครับครับ ขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่เข้ามาเนาะ สำหรับเรื่องนี้ก็อยากจะฝากเลยเนาะ บางทีดูข่าวไปหลายๆเรื่องหลายๆสำนัก ความคิดเห็นหลายๆหลายส่วนเราก็บางทีก็เครียดไปกับเขา แต่ขณะเดียวกันก็คือต้องระมัดระวังเนาะดูข้อเท็จจริงแล้วก็แยกแยะให้ออกแยกแยะให้ออกนะอย่าไปตีเหมารวมอย่าไปตีว่าทุกอย่างมันแย่เนาะแต่สถานการณ์เรื่องเรื่องหนึ่งคดีหนึ่งที่มันเกิดขึ้นผมอยากให้มันเป็นบทเรียนแล้วก็ให้สังคมเราเนี่ยลองมาช่วยกันดูอย่ามองแค่ คนที่กระทำความผิดว่าสี่ห้าคน ห้าหกท่านเนี่ยทำผิดยังไงแต่ถามว่ากระบวนการทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ ที่มีการนำข้อเท็จจริงออกมาตีแผ่ต่างๆเนี่ยเราต้อง ดูในทุกๆจุดเหมือนกันนะครับดูในทุกๆจุดเหมือนกันว่าจะมีการปรับปรุงแก้ไขยังไงในสิ่งเหล่านั้นนะครับ เพื่อให้สังคมเราอยู่อย่างเป็นสุขเนาะ ถ้าเมื่อไหร่ทุกคน มั่นใจในเรื่องของกระบวนการยุติธรรมมั่นใจในเรื่องของ การให้ความเป็นธรรม จากทุกฝ่ายจากทุกส่วนเนาะ ประชาชนก็จะอยู่แบบมีความสุขอยู่แบบมั่นใจต่างชาติก็จะมั่นใจ ต่างชาติก็จะมั่นใจเวลามาเที่ยวบ้านเรานะครับอันนี้ก็อยากเป็นฝากเป็นกำลังใจเนาะ แล้วก็อย่าไปกดดันในส่วนของเจ้าหน้าที่เนาะให้ท่านทำงานให้เต็มที่นะตรงนั้นก็เดี๋ยวเราค่อยคอยดูข่าวโดยคอยติดตาม ข่าวกันอีกทีนึงว่าเรื่องราวข้อเท็จจริงต่างๆเป็นยังไงนะ ในส่วนของคนกระทำผิดเอง ผมก็เข้าใจว่าตอนนี้ท่านก็คงจะทุกข์กันไม่น้อยแหละในสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นเนาะ พี่จ๋าบอกว่าคอร์สเปิดเมื่อไหร่แจ้งด้วยครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวแจ้งครับผมเดี๋ยวแจ้งเนาะ เดี๋ยวแจ้งนะครับเดี๋ยวแจ้ง นะ สำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตเอาประมาณนี้ก่อนเนาะเอาประมาณนี้ก่อน แล้วก็ ฝากเป็นกำลังใจทุกท่านเนาะ ดูข่าวดูอะไรเสร็จก็วางลงบ้างนะวางวางวางไว้บ้างอย่าคิดตลอดเวลาอย่าเครียดตลอดเวลา ไอ้ตรงนี้สำคัญเนาะ ดูเสร็จแล้วก็วางลงเลยอย่าไป ใส่อารมณ์ใส่ความรู้สึกใส่ความคิดเห็น นะจนทำให้เรารู้สึกเครียดตลอดเวลาเนาะนะเป็นกำลังใจทุกท่านครับวันนี้ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมธนพัฒน์นะ ลาเท่านี้ก่อนครับสวัสดีครับ